ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับทีมไก่งามกับหนามทุเรียนค่ะ1 นาทีในการเซตเวทีนะคะตอนนี้เวลาจับเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเซตเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งสัญญาณเพื่อให้ทีมงานของเราหยุดเวลาในการเซตเวทีด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้ส่งสัญญาณอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการจับเวลาสำหรับการแสดง2 นาทีครึ่งค่ะ เวลายังเดินอยู่นะคะ ถ้าเซตครบแล้วอย่าลืมส่งสัญญาณเพื่อทำการหยุดเวลาด้วยค่ะ พร้อมแล้วหยุดเวลาค่ะ และส่งสัญญาณอีกครั้งเพื่อทำการจับเวลาสำหรับการแสดงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
อ้าวนี่ทิ้ง Starship ไว้แล้วก็รีบใส่หมวกไปซะ ก็เลยได้เงินรางวัลเข้าไปอีกก้าวแล้วอุ๊ย อ้าวยูกิจัง การดวลเป็นยังไงบ้าง ยูกิจังได้ Starship 3ดวงแล้วเหรอ เรามาดวลกันเลยดีมะ ฉันตัดสินใจแล้วล่ะ ฉันขอท้าดวลที่ตรงนี้เลยก็แล้วกัน แต่ว่าคนที่ฉันจะท้าคือเธอนั่นไง คงไม่หนีหรอกนะพ่อหนุ่ม อย่าเข้าใจผิดสิ ฉันในฐานะคนดวลไพ่แล้วก็ต้องอยากดวลกับยูกิจังเป็นธรรมดาละนะ แต่ว่าถ้าเสีย Starship ไปหมดก็ต้องจบเห่ใช่ไหมะดังนั้นจะต้องดวลกับพวกไก่อ่อนเพื่อสะสม Starship ซะก่อน งั้นเรามาดวลกันเลย ดวลได้ ข้าขออัญเชิญการ์ด monster เพื่อตั้งโจมตี จงออกมา Harpie Lady เอาละนะ ข้าขออัญเชิญการ์ดเวทมนต์พื้นที่ภูเขา
เมื่อ Harpie Lady อยู่บนพื้นที่ภูเขา จะบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 200 หน่วย
อุ๊ย ถ้าฉันส่งการ์ดนี้แกต้องจบเห่แน่ ข้าขออัญเชิญการ์ดอุปกรณ์สวมใส่ของ Harpie Lady การ์ดแซ่
เมื่อ Harpie Lady สวมใส่แส้จะบวกพลังโจมตีอีก 300 หน่วย รวมค่าพลังโจมตีจากการพื้นที่ภูเขาและการ์ดแส้ทำให้พลังโจมตีของ Harpie Lady เพิ่มขึ้นเป็น 1,800 หน่วย
งั้นเรามาจบกันภายใน turn เดียวเลยแล้วกัน Harpie Lady โจมตีได้
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทีมแรกของเราค่ะไก่งามกับหนามทุเรียนนะคะแล้วก็หลังจากนี้นะคะจะเป็นการจับเวลาเพื่อเคลียร์เวทีค่ะเพราะฉะนั้นต้องเก็บอุปกรณ์ทุกชิ้นลงจากเวทีภายใน1นาทีค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทีมนี้ทำให้ถึงนึกถึงโอ้โหสมัยที่ยังเล่นการ์ดกันตั้งแต่ หลายยุคแล้วเรียกพี่วีว่าพ่อหนุ่มด้วยนะคะ <laughs> เรียบร้อยนะคะโอเคหยุดเวลาได้ค่ะ